มาสิบเปลี่ยนเป็นอะไร เจ สวยครับแบบนี้ ไปดิเคยาวๆ คูณสิบสองเข้าไป โอ้โห อีกพันเจ็ดสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองซื้อฟีเจอร์แบบแพงๆนะ ของเกมนี้กันดูนะฮะ มาเราก็ซื้อไปที่ สามพัน เลยนะ เราพกทุนมา สี่พัน หน่อยๆ มา เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ไปครับ หมุนแปดรอบนะ มาครับเจ โอ้โห ยาว เทียนต่อสวย คูณอีกสองรอบ ไปดิ โอ้โห รอบนี้ได้น้อย ต่อไหม โอ้โห สัน โอ้โห ดอกแรกก็มาเลยฮะ รู้เรื่องเลยดอกเดียว สองพัน นะ โอเค ต่อฮะ เหลืออีกหกรอบ มาสิบ เปลี่ยนเป็นอะไร เจ สวยครับแบบนี้ ไปดิ เค ยาวๆ คูณสิบสองเข้าไป โอ้โห อีกพันเจ็ดกำไรแล้วฮะ มา พันแปดร้อยห้าสิบสี่นะทั้งหมด โอ้โห เอาเรื่องฮะ ต่อต่อเหลืออีกสามรอบ เจกับคิว โอ้โห ยาว สิบ ได้วาย สวยดิอย่างเงี้ย โห คูณหกนะ คูณอีกขมิ้น สวยครับแบบนี้ อื้อหือ เอาเรื่อง อุ้ยซัน ไปฮะ ดอกนี้อีกพันสามนะ โอ้โห โคตรเอา เตรียมฮะ เตรียมตัว ทุกคนเตรียมตัว ไปฮะ รอบสุดท้าย เราหนีเลย โอเค จบ เราก็ได้กำไรมาประมาณ สองพัน นะทุกคน พอละวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ